สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ผึ้งลูกสามเซียนซ่า วันนี้เป็นแมวเหมียว มีหูแมวด้วยเออเห็นแอปนี่น่ารักดี ไปเบิ้งหมอลำเมื่อคืนให้เจ้าฟ้อนเกี่ยวกันบึมบึมอยู่โอ้ยอยากหัวพอเพียงมาดู
อิ่มแล้ว
อ้าวอิ่มแล้วเหรอคะพอเพียงมาดูแม่เป็นแมวพบกับช่องแม่ผึ้งลูกสามเซียนซ่า กับน้องพอเพียงกินนม กับน้องพอเพียงเซียนซ่า
ทำไมแม่เป็นแบบนั้น
อ่ะลองพอเพียงซิพอเพียงจะเป็นไหมนั่น มันเป็นแอปลูกมันเป็นแอปสวัสดี1 ล้านคนดูจิ้วฮุกรู แม่ดูหมอลำซิ่งเมื่อคืน โอ้ยมวนบอกสวัสดีค่ะพี่หนูแดงอุ้ยน้องเคสกับน้องตุ้ยน้องวินเนอร์กับน้องน้ำตาล คู่เกี่ยวเกี่ยวสามคู่เบิ้งคู่แรกคู่ผู้ใหญ่บ้านเบิ้งคู่ที่สองคู่อันตุ้ยเคสเบิ้งคู่ที่สามคู่อัน น้ำตาลโอ้ยมวนหลายวนเบิ้งอีกสองรอบ <laughs> วนดูวนดูสนุกสนานมากเลยเมื่อคืนอย่าเอาเอาเอาทำอะไรแต่ลันแต่ลันแต่ลันแต่มาติ
เอาเพียงเป็นหมู
สนุกมากเลยเมื่อคืนดูลำซิ่งพอเพียงได้ฟังไหมผู้ใหญ่บ้านร้องเพลงอะไร ร้องเพลงพูดไข่อะ
เอาเพียงเป็นหมู
เป็นหมูบกมือทักทายค่ะ โอ้ยผู้ใดกระสะอ่อนล้ำเกี่ยว น้องเคสกับน้องตุ้ยอุ้ยสุดพลังเต้งเด้งสุดพลังสนุกสนานเออวันนี้ผู้ใหญ่บ้านก็เป็นวันพักผ่อนแม้เพื่อนไปแบบสามคนพ่อแม่ลูกแม่เพิ่งไปคอมเมนต์อยู่ รออะไรนะ รอคลิปเด้อรอคลิปเมื่อคืนเพิ่นไลฟ์สดใครอยากดูคลิปพ่อแม่ลูกกดหนึ่งวะนะ เอานี้ดีกว่าลูกว้ายทำหมูนี่ทำหมู ว้ายพอเพียงมาแล้วแม่ดูไลฟ์สดแม่คุยกับ FC ก่อนนะ
มันหนาว
หนาวเหรอลูกใส่หิมะเออสวัสดีสวัสดี นี่อุ้ยสวัสดีค่ะ คุณอาเข็มโอ้ยวันนี้น้องนาริตะมีเวลาครอบครัวแล้วนะ ไปเที่ยวกับคุณพ่อคุณแม่ <laughs> คือว่าจะไปริมโขง นี่โอ้ยวันนี้แม่เพิ่งจัดไอ้นี่ใหม่เด้อเนี่ย <laughs> คนสต็อกมึงเนี่ยเทียบเลยสินค้านั่นแหละจ้ากาแฟโกโก้ โอ้ยฟ้อนเกี่ยวม่วนหลายเมื่อคืน มักวังวินเนอร์กระเด้งดีดี <laughs> อยากหัวโอ้ยเขาไปอันเวทีนั้นเวทีท็อปไลน์เผื่อเพื่อนๆที่ก็ไม่ได้เข้ามาดูแม่เพิ่งพูดเรื่องอะไรแม่เพิ่งไปดูหมอลำซิ่ง กลุ่มปิดของท็อปไลน์ EP 1เออเขาลำเรื่องต่อกรไอ้ ตลกเรียงอีรานเสียงอีสานอะไรน่ะ ก็เลยดู ก็เลยไปดูโอ้ยมวนหลายพี่น้องเออ อันอีหยังอ้ายไหมอ้ายไหมอ้ายไหมอีหยัง
อะไร
เอาไหม อันนี้ที่นวดหน้าลูกลองเล่นซิที่นวดหน้า เอาไหมเอาไหมมาติเออลำซิ่งต่อกรสวัสดีโบกมือทักทายน้องเตอร์มือคีย์บอร์ดโอ้ยเห็นแต่น้องอันนั้นเขาเจ้าเล่นนั่นอยู่น้องเตยอันล้างซีมันน่ะแหม่กับอากลากแบนน่ะเขาเจ้ากำลังดีดกีตาร์กันอยู่ช่วงวางหัวค่ำนะเพิ่งเบิ่งอยู่แบบแบบ สวัสดีโบกมือทักทายโอ้ยอาจารย์นักดนตรีกับพ่ออาจารย์นักดนตรี ม่วนเนาะโอ้โห คุ้มค่าอีหลี129 บาทเขาเจ้าเล่นสุดพลังขนาดม่วนโอ้ย เออแต่ว่าตอนหมอลำเรื่องนะอาจสิบางคนอาจสิแบบว่า บ่ชินเนาะตลกตลกตลกเขาเรียกตลก ในตำนานน่ะแม่เรียงอีลานเสียงอีสานน่ะแม่เออคุณพ่อนายห่างทวีชัยเพิ่นเอามา รวบรวมปล่อยไฟบ่คือบ่ได้ฟังเพลงจังสี่มันต้องทอนเนาะของปล่อยไฟมาลัยพรเนาะอยากฟังเนาะโอ้ยมักหลายฟ้อนเกี่ยวเอ็ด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 ลงน้ำตาน้องเคสดึงใส่ตุ้ยไงนะ โอ้ยก็มักหลายไปเบิ่งอันคลิปอันน้องตุ้ยอยู่เมื่อกี้วันว่างของคู่จิ้นน่ะแม่ อันน้องโตเล็กสอนให้หัวไปเพิ่งเบิ่งเพิ่งกับหัวเออหาความบันเทิงใส่จิตใจพี่น้องอย่าหาความทุกข์ใส่จิตใจ เออ เห็นแต่ด่ามา FC ด่ามากันกับปวดหัวน้ำจังอีหยังมาลงมาไล่แล้วเพิ่งอ่านมันก็โอ๊ยปวดหัว บ่ต้องไปซีเรียสดอกพี่น้อง ผู้ใดให้มาไล่ผู้ใดให้หน่อยให้หลายกับว่าเป็นหยังดอก ผู้ใดให้บ่ให้บ่ แค่ซื้อตั๋ว เฮาติดตามแค่เบิ่ง YouTube ศิลปินเขาก็ดีใจแล้วบ่ต้องไปว่าผู้นั้นให้หน่อยผู้นี้ให้หลายดอกโอ้ยปวดหัวน้ำจักอีหยังเขาส่งมาให้เบิ่งบ่เกี่ยวกับคู่จิ้นเด้อันอื่น <laughs> ไม่เพิ่งเบิ่งของ FC แสงทองฟินแลนด์นี่แหละนั่นอันนี้กันโอ้ยมันก็ปวดหัวน้ำผมทำไมมันติดลูกไปเอาหวีมาไปโอ้โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษอ่ะแม่ป้อนข้าวป้อนเขาลูกกับท่านนี่แล้ว ไม่หวีก็ไม่หวีพวกมากหวีผมแม่พวกนี้มั่มมั่มกับข้าวลูกมีอะไรไข่ต้ม กับ เนื้อปลาดุกนิ่มๆอ่ะลูกอ่ะมั่มมั่มมั่มให้กินข้าวไรเบอร์รี่ ลูกไม่ค่อยกินผักโอ้ยบ่กินหายไปน้องเนี่ย ไม่กินเลย เมื่อกี้กินนมไปกล่องพี่ตักข้าวกินลูก ตักข้าวกินเมื่อกี้ลูกสาวเรากินกล้วย
ตอนเช้าก็กินไปแล้วไงแม่
เอามันก็กินสองสามเวลาลูก เออ สวัสดีโบกมือทักทายธงชัยโบกมือทักทายคุณรัตดาจ้า คุณก่อกนกจ้า เพื่อนเพื่อนๆแม่พึ่งลูกสามเซียนซ่าเด้อมื้ออื่นสิไปธุระพาลูกไปหาหมอ ม่วนว่าว่อนเบิ่งหมอลำอยู่มือนี่ทั้งหาเอกสารสิเอาลูกไปหาหมอ อันนั่นล่ะ <laughs> โรงพยาบาลปทุมพุ่น
แม่จะเอาอะไร
จักอีหยัง เออคือแม่มีขนแม่ซื้อขนมาแม่ว่าจะมาแต่งกระเป๋า แต่งผมแต่งหัวได้ไหม ไม่ขนฟูฟูขนฟูฟูเออ มวนมวนกบน่ะเห็นเนาะพี่หลวยแบบว่าเออคนไหนไม่มีมาลัยให้ศิลปินก็ไม่เป็นไรหรอก เราก็ ทำคลิปแล้วก็ ดู YouTube แล้วก็สนับสนุนน้องทางอื่นเอาก็ได้ ไม่ต้องน้อยใจหรอกเพื่อนๆไม่พึ่งกับไห้แน่เพราะไห้แน่ไม่พึ่งถือเลขไม่พึ่งไห้เลย เพราะถือเลขนะหมู่บ้าน เออมีได้เที่ยวนั้นได้เงินพิเศษอันรัฐบาล5,000ก็ให้อยู่ เขาก็ต้องเบิ่งอันนั้นเขานำมาให้ไหวให้บ่ไหวใจนี่อุ้ยกูอยากให้มี FC คนหนึ่งแหมเขาจะตุยล้ำเกี่ยวแล้วล้ำหยังแล้วปุ๊บโอนเงินมาตึงมา สลิปมา แม่พึ่งฝากให้ตุ้ยนุ้ยหน่อยกับน้องเคสบ่เด้อโอ้ยดีใจน้ำนอง เออเนาะว่าต้องไปซีเรียสมาลงมาไล่นั่นใครเขามีกำลัง FC ต่างประเทศเขามีกำลังกับปล่อยเขาหายไป เออมันสิเขามีกำลังบ่แม่นว่าเฮาต้องให้เฮาต้องให้บ่ผู้ใหญ่บ้านยังเคยว่าเลยงวดรถน่ะส่งซะก่อนเด้อ อย่าไปย่างน้ำเขาให้เขาก็ดีใจน้องๆเขาได้กันทุกคนแหละแต่ว่าก็โอ้โห ขนาดรอบมันติดกันนะวันที่ 1กับวันที่ 30ใช่ไหมวันที่ 30กับวันที่ 1ใช่ไหมจากไลฟ์รอบ 28แล้วมาของท็อปไลน์ติดกัน2 วันโอ้ย FC ก็ยังได้ของน้องไอ้น้องแคมทั้งหลายของน้องแคมพอดีย้ายเพิ่นเสียเนาะย้ายเพิ่นเสีย FC กับซอยอย่างสิไหมเออของอันคู่จิ้นขนาดว่าหนึ่งก็ยังได้ผู้ละ5,000ผู้ละหมื่นบอกเท่าใดไม่เพิ่งก็บ่เห็นเท่าบ่ได้เขียนตัวเลขก็ดีใจน้ำน้องเขาเออ ไม่ต้องไปข่มกันฉันให้เยอะเธอให้น้อยก็ต้องพี่น้องเออม่วนเอาความม่วนใส่แต่เล่นแต่เล่นแต่เล่นแต่บ่เด้งบ่เดาบ่แม่นหมอลำสิ่งพี่น้องเอกลักษณ์ของหมอลำสิ่งเนาะต้องมีฟ้อนเกี่ยวฟ้อนอย่างป้านน้องเคสสุดพลังน้องเคสเต็มที่แม่ผึ้งยกนิ้วให้เลยเขาเคยฟ้อนกันหลายรอบไงแต่ว่าน้องวินเนอร์ก็น้องน้ำตาลคล้ายๆว่าเพิ่งฟ้อนเกี่ยวจับจูดกันเทื่อแรกนะแม่ก็เลยแบบว่าค่าเขินค่าอายกันนะแต่ว่าวินเนอร์ก็สุดพลังกัน <laughs> เบิ่งแล้วก็ม่วนยอดไปเบิ่งสองรอบสามรอบป้าสีดูแล้วยังไหนว่าดูกดดูก็ไม่ได้ เออถ้ากดดูได้ไอ้กดสติกเกอร์ด้านมาอีกหรือบอกหนูหลังไมค์ได้นะคะ เออ คือฝากเพิ่งซื้อตั๋วไงบางคนก็ได้ตั๋วฟรีพี่ประมวลสวัสดีค่ะพี่ประมวลพี่สลวยคนช่างฝัน น้องอะไรอีกมาเข้ามารับชมนั่นแหละพี่น้องเออหาความสุขใส่ตัวเองคุณอะฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งอันเห็นของกระเป๋าแม่ปอกระเป๋าไอ้จ่อยๆมันมีขนสิแม่พึ่งก็เลยไปสั่งขนมาแม่พึ่งว่าเสียว่าติดเพิ่มมัน <laughs> ชอบมันฟุ้งฟิ้งเหมือนเสื้อชุดผู้ใหญ่บ้านกับแพรวพราวมีคนแบบนี้แหละ ไปสั่งมาใน Shopee เส้นละอัน 60 บาทกับอันสั่งร้านเขาเส้นละ45 บาท สวัสดีผมมือทักทายเพื่อนอ๋อยยาย่าหญิงมาแล้วเหรอเออคือเห็นประเด็นคุณพี่สมัยดวงคำเอ้ยปล่อยว่างปล่อยว่างอีหลาย <laughs> คือสิละคนดังโอ้ยคนดังแอดมินนั่นนี่ลุย Channel ได้นี่เห็นแต่คนทรงแจวให้กันกินแซ่บเด้แจวนี่ลุยเพื่อนๆไปลองสั่งมึงได้แซ่บอยู่เออแจวนี่ลุยน่ะเนื้อแดดเดียวนี่ลุยวันนี้มาทันใครเอ่ยใครเอ่ยคุณคิมหันโอ้ยมาทันเพิ่งไลฟ์ดึกวันนี้สวัสดีค่ะได้ดูไหมหมอลำซิ่งเมื่อวานเด้อเดียงแอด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 รำซิ่งรำเกี้ยวต้องเร่งต้องเร่าอะไรลูกต้องเด้งต้องเด้าเอกลักษณ์อะไรของแม่คือนวดหน้าของเล่นลูกเนี่ยนวดหน้าให้หน่อยนี่นวดเหนียงให้หน่อยมีเหนียงนี่ต้องเอาตบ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 อย่างเงี้ยตบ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 เออเดี๋ยวจอยกับเหนียงลงหนึ่งน้องพี่น้องอย่าลืมนะคะฝากด้วยเด้อโกโก้กาแฟนาริตะดีท็อกพาวชามมิ่งเด้อพี่น้อง <laughs> คอลลาเจนโปรตีนมีหมดทุกอย่างจ้ะคืออันคืออ่างคืออันมื่อนี่เลี้ยงของมึงนะพูดทางไหนก็เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้เออเลี้ยงเคี้ยออกสถานที่จัดพอดีหาเอกสารลูกหาบ่เห็นส่งคำขอขึ้นกล้องลูกไม่อย่างน้อยย่าหญิงเธอยังมีประเด็นอยู่เด้อเธอนั่น <laughs> ข่อยละเมื่อยนำเจ้า เจ้าอีหยังบูบู เออ นั่นไม่สามารถรับวิดีโอได้ว่าซะยัง เออ มันบ่ขึ้น เบิ่งว่ามันเปิดได้บ่ได้ ยายาหญิงบ่ได้ สวัสดีค่ะ คุณแม่พง โอ้ย เงินหน้าขนาดออกเนาะ กาแฟน่ะ ทาแล้วทาเล่า เห็นแชทมาบอกอยู่ บ่เป็นหยังจ้า พร้อมส่งเสมอ กาแฟโกโก้พร้อมส่งเสมอ อะไรลูก ไหนแม่ใส่ให้มา หนูจะใส่ยังไงลูก จะใส่อันนี้เหรอลูก เอาไว้นวดหน้านะลูก เพิ่นเล่นของเล่นเพิ่น จักอีหยังแสดงว่ามันยังบ่ได้ เออ แม่นอยู่ดอก เออ ข่อยเว้าอยู่เมื่อกี้นี่ พี่บัวศรีคำผุย สวัสดีค่ะ โอ้ย บ่ทันอันตั๋วฟรีนำเขา เห็นทักมาสั่งของ ผึ้งก็บ่ตอบ ผึ้งว่า เอ้า พี่เขาคือบ่ตอบ ลองงอนผึ้งตอบสาว คือจั่งใด <laughs> สวัสดีพี่แขกบัวศรีเด้อ เข้ามาดูขอบคุณนะคะ ที่ยังไม่ลืมน้องลืมนุ่งเข้ามารับชม ขอสติ๊กเกอร์จ้า 12 ล้านคนดู เด้อเดียงดาง เด้อเดียง เด้อเดียง เด้อเดียงดาง ข่อยมักฟ้อนเกี้ยวเด้อ เช้าข่อยมักหลาย เออ หัวมาสั่นหัว อันฟ้อนเกี้ยวแล้วแล้วหน้าฮ้านน้ำตาลกับเพชรเกาะกัน ดึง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  เห็นไหม โอ้ย หัวว่าสั่น หัวเราแพ้วๆ กับอันผู้ใหญ่บ้านจับเด็กน้อยเปลี่ยนลุคเนาะ เออ บ่ให้น้ำตาลแต่งอันไปเบิ่งอยู่คลิปผู้ใหญ่บ้านให้น้องน้ำตาลแต่งตัวน่ารักอะนะ น้องเคสเขาก็นี่แหละ เสื้อเขาไปหากันไปซื้ออยู่ขอนแก่น ใส่บ่ได้โกกีก็ติด ช่วงนี้เพิ่นก็นั่นเนาะ ขนาดผู้น้อยๆ เพิ่นก็ยังติดน้องเคสได้เบิดเสื้อผ้า <laughs> แล้วผู้งามเนาะ ซุปเปอร์โมเดลแม่ผึ้งก็มักอยู่เด้ งามแบบบ่ต้องศัลยกรรม เขาเจ้าคอมเมนต์ว่าอัน อีกจักหน่อยเอาน้องเคสไปประกวดมิสแกรนด์ยโสธร เออ สิได้อยู่เด้ งามเนาะ ผู้งามสัดส่วนได้ไหม สูงเหมือนนางแบบ หุ่นนางแบบเป๊ะๆ เลยไหม งาม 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 งามคืออาเขา เก่งคืออาเขาล่ะ เขาว่าอันเต้นแบบสมศักดิ์ศรีหลาน หลานแพรวพราวซะ <laughs> เออ เขาก็ซ้อมกันหลายเทื่อเนาะ เออ ซ้อม แต่ว่าน่ารักล่ะ คู่พี่คู่น้องเหรอ คู่น้ำตาล คู่วินเนอร์ คู่จิ้น คู่จริง ผู้ใหญ่บ้านกับผู้ฟ้อน ชุดเขียวฟ้อนงาม แล้วชุดผู้ใหญ่บ้านกับอันแพรวพราวใส่เมื่อคืนน่ะ แม่ปอตัดคืนเดียวพี่น้อง แม่ปอเล็งว่าสั่น โอ้ย สะอ่อนเนาะ เออ เฮ้ย เพิ่งก็บ่มีหยังดอก เพิ่งก็เว้าแต่เรื่องหมอลำ ก็นัวหัวม่วน หาข้าวหาน้ำให้ลูกกินแล้ว มันบ่กินมันแหม กับข้าวเต็มถาดเต็มถ้วยอยู่ก็บ่กิน กินให้แน่ลูก เอากินข้าวเร็วๆ ลูก กินข้าวมื้อนี้แม่ผึ้งนี่ โอ้ น้ำผึ้งว่าสิอันชงกาแฟจนว่ามันเย็นเบิดแล้ว คิดว่าโกโก้เย็นเบิดแล้ว โอ้ย จักอีหยังพี่น้อง จักอะไรบุบุ เด้อเดียงแดง ม่วน ม่วน ม่วนอยู่ผู้เดียว ผู้ใดบ่ได้เบิ่ง แรกๆ เขาเล่นตลกกันน่ะนะ เขาเล่นตลก เขามีอันหงฟ้า หงทอง โอ้ หยังก่อ หงฟ้า หยังนอ หงฟ้า หงสา เออ ได้รับเชิญมานะ หงฟ้า หงสากับอะไรนะ เด่นชัย วงศ์สามารถน่ะ รอบที่ 29 วันที่ 6 น่ะ เขาก็สิมาแหมพี่น้อง โอ้ย เขาก็ม่วนของเขาแหละเนาะ เขาเรียกเขาเอนเตอร์เทนเก่งนะแม่ เอนเตอร์เทนให้น้องอะไรนะ บัดสุดท้ายอันเขาเอกลักษณ์เขาเนาะ มันต้องฟ้อนต้องเด้งต้องเนาะ น้องอีหยังเนาะ น้องตุ้ย น้องเคส น้องวินเนอร์ ผู้ชายน่ะบ่แม่นเว้าผิด อันเขา อันรอบแรกน้ำตาลกับเคสแม่นบ่ บัดรอบสองมา อันอีหยัง ซุมผู้ชายน่ะแหม วินเนอร์ น้องแคมปัส น้องเต้ย น้องตุ้ยนุ้ยเห็นไหม เด้งเด้งเต้นเต้นเต้น ว่าที่อันนี้เลยว่ามันบ่มีโตล่อ เอาน้องแป้งอะ สุชาดาแดนมาล่อ ใส่กันว่าซั่นนะ เพิ่งนี่อยากหัว อีหยังนี่ คุณวาสนากำลังรับชม เว้าเรื่องหยัง เว้าเรื่องหมอลำ ม่วนหมอลำของท็อปไลน์ EP 1 เปลี่ยนชื่อให้แหน่ ยาย่าหญิง อีหยัง มันเด้ง เด้งโพดว่าซั่น อีหยัง เปลี่ยนชื่อให้แหน่ ฮ่าฮ่า ยาย่าหญิง เออ จักเธอ <laughs> สวัสดีแม่ผึ้ง สวัสดีค่ะ คุณวาสนา คุณวาสนา คุณเจนหรือเปล่า ถ้าจำชื่อเล่นไม่ผิด เห็นเคยใครบอกว่าเขาชื่อเล่นเจนว่าซั่น เนาะ เอ้ย คุณวาสนา โอ้ย เสือว่าแม่น ร้ายเสือ เสือฮันนี่ได้ในโปรไฟล์กิ๊บเก๋ คุณวิไรพร สวัสดีค่ะ เออ ข่อยมักหมอลำ ข่อยก็บ่โซแต่เรื่องหมอลำนั่นแหละ หมอลำพาเพลินกินโกโก้กันเด้อจ้ะ เป็นไงอะไร ไออัน <laughs> หญิงคือว่า เอาไปกินแล้วเป่าหน้าห้องน้ำ มันเด้งบ่แม่ มันเด้งบ่ เด้ง เด้ง อีหยังนี่ อีหยังเด้ง เด้ง มัน อีหยัง มันเด้ง เด้ง บ่แม่น บ่เด้ง อีหยัง บ่เข้าใจ หนูนี่ล่ะบอก เออ จัก เธอ ฉันอ่านเม่น ฉันก็ตาบ่เห็นหุง <laughs> แว่นตาก็บ่ใส่ อยากหัว เนาะ คุณเจน เออ มักหลายเนาะ เด้อเดียงดัง เด้อเดียง เด้อเดียง เด้อเดียงดัง เพราะหยังโซเรื่องหมอลำพี่น้อง มักม่วน ม่วน ข่อยม่วน ข่อยเบิ่งสองรอบสามรอบ ข่อยทั้งเฮ็ดเวียกทั้งหาเอกสาร พูดน่ะ ลูกก็อยากไล่แม่แล้วบัดนี้ เอ็งเว้าอยู่ อันเรื่องอัน อีหยังนี่ ไปอ่านใหม่ซะ เออ ข่อยตาบ่เห็นหุง เดี๋ยวจะอ่าน มันไหลลืดๆ ไปแล้ว สวัสดีคุณวันทา โอ้ย คุณวันทานี่ได้ตั๋วฟรีจากผึ้งได้นี่ ผึ้งก็ไม่ เราเขาไม่เคยรู้จักกันเลยเนาะ สุ่มเอาเลย คุณวันทาสนุกไหมเมื่อคืน น้องเคสเราสุดยอดเลยเนาะ น้องเคสน้องตุ้ยสุดยอดเลยเนาะ สุดยอดทุกคนนั่นแหละ อันขนาดน้องแคมปัสว่ายายเสีย ยังร้องเพลงออกมาแบบแพ้วๆ บ่อายในห้างนะพี่น้อง เสียง โอ้โห เสียงน้องแคมปัสร้องดีร้องม่วน หนูพิมพ์ถูกแต่แม่อ่านบ่ถืก เออ ข่อยบ่เห็นหุง ตา ข่อยจ้องแต่โทรศัพท์ข่อยสิเป็นแนวใหม่แล้วนี่เบิ่งหัวข่อยสักก่อนนี่ปุ้งปิ้งปุ้งปิ้งมานี่เออ อันมักคือกันจ้าสายหมอลำจ้ามาตะกี้ก็บ่เบิ่งดอกบ่เบิ่งวงไหนดอกมาเห็นแพรวๆนี่โทรทัศน์ข่อยเศร้าเบิ่งเลยช่อง3ช่อง7ข่อยบ่เบิ่ง <laughs> ข่อยติดคักตั้งแต่รอบที่1ถึงรอบ28ไหมรอบ29ยังไม่ได้ซื้อ เข้าแล้วออกไม่ได้บัดนี้เขานั่งเข้าไปใส่เขานั่งไปเหมือนแม่เขา FC แสงทองฟินแลนด์รู้ว่าสิเปลี่ยนชื่อให้แน่มันเด้งหลายเปลี่ยนชื่อใหม่ซาว่าติเออเปลี่ยนคือจังคุณย่านะที่ตาบอกพี่เปลี่ยนชื่อเฟซพี่เปลี่ยนบ่ได้ไหมแต่มันเป็นอย่างมันว่าต้องใส่ชื่อแบบตรงกับบัตรประชาชนหรืออย่างจังใดบ่รู้ จะไปหาวิธีเปลี่ยนว่าจะเปลี่ยนช่องชื่อช่องเฟซเป็นแม่ผึ้งไงแม่ผึ้งลูกสามเซียนซ่านี่แหละให้มันตรงกับช่อง YouTube ไหมเขาหาไม่เจอมันภาษาอังกฤษมันอ่านยากคนอ่านยากนะแม่อัมพิกาวิบูลไทยนะแม่ ชื่อเขาอ่านไม่ออก <laughs> แม่นาริตาบอก M16 M16 เห็นแต่เล่าไปแลนเฮ็ดอันใบอันนั้นอยู่มื้อนี้บ่ได้เบิ่งคลิปแล้วจ่อยยากยากหาเอกสารให้ลูกโอ้ยโอ้ยว่าซั่น เออข่อยตาบ่เห็นหงที่ตนข่อยแน่ข่อยเฒ่าแล้ว <laughs> ถึงเจ้าที่เฒ่าแต่เจ้าก็เป็นตาฮักก็ติเออเออเออ ลูกอยากไล่แม่เว้าดู ลูกอยากไล่ จักอีหยัง แม่นมวนแม่นหัวเนาะหญิงเนาะโอ้ยสอหัว สอหัวเกิดประเด็นก็เลยอยากหัวใส่แว่นใส่เหล่าแว่นใส่แว่นแว่นข่อยเสีย แว่นข่อยเสียแว่นข่อยลูกทับขาหักอยู่นะข่อยจะสูนไปหาแว่นก่อนเออ ถึงเจ้าสิเฒ่าแต่เจ้าก็เป็นตาฮัก ขอเว้าคักๆว่าข่อยหลงมักผู้สาวเขาแม่เออเออมันไปไล่ที่อื่นว่าซั่นมันไล่ ข่อยแล้วมันไล่ข่อยแล้วพี่น้อง <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าว่าซั่นใส่แว่นก่อนพี่น้องใส่แว่นก่อนไปไล่ที่อื่นลูกไล่หนีแล้วหนีก่อนดอกส่วน หนีก่อนดอกเออ เออไปไปเลย ไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย อยากไปให้ไกลผู้ชายสีโก เห็นโบดำ <laughs> มีกัน ที่กั้งผมคือแต่หากแค่อันเป็นสายอันว่าสิซื้อมาติดกระเป๋าเลยบ่พันหัวเลยนะ <laughs> เห็นแต่ผู้ใหญ่บ้านพันใส่คอเสื้อหมู่บ้านนี่ชุดเพิ่นน่ะ ชุดเปลี่ยนเพิ่นนั่นจบไล่น่ะชุดที่เพิ่นใส่อันวันเกิดน่ะคนสีนี่งามไม่แม่พึ่งแล้ว <laughs> เท่าก็ว่องสวย เออแม่พึ่ง40กว่าแล้วเด้เออ40ยังแจ๋วเห็นชัดบ่เห็นแล้วบัดนี้สิเลื่อนเบิ่งเม่นเธอได้บัดนี้มันไหลลืดๆพ่อนาริตากำลังไลฟ์สดเออปล่อยแล้วโลดผู้ใหญ่บ้านที่เราไล่ขายกาแฟสิไปฝากร้านเราได้บัดนี่ เออ แล้วไล่อีหยังพี่น้องเออ นี่หลับปกติมันจะเด้งแจ้งเตือนพึ่งเด้มันบ่เด้งแหมเออ พ่อน้องแต่เพิ่นสิไปอัน คุณแก้วสีมูลขอเข้ากล้องเอาคือวางสั่น ไปกดถืออีหยังบุ เออ เขาสิเป็นอันนี้หยังกันเขาเอิ้น เขาสิไปถ่ายคลิปพ่อแม่ลูกเนาะ ผู้ใหญ่บ้านว่าบ่เอาไผไปเลยว่าซั่น เออ กับอันหนึ่งผู้ใหญ่บ้าน ตอนกำลังเขาเจ้ากำลังไลฟ์สดตอนนั้น อันเด่นชัยขึ้นกับอันหงฟ้าหงสาน่ะแหม ผู้ใหญ่บ้านลงมาเปลี่ยนชุดเนาะ แม่เพิ่งเห็น ชื่อหญิงยาย่าหญิงมันเด้ง เลยสิเปลี่ยนชื่อใหม่ดอก เออ เปลี่ยนกับเปลี่ยน เปลี่ยนมาหยังล่ะเธอ หญิงเขื่อนลำปาวสิบ่ เออ อันนี้ล่ะ ชื่อนี่แหละ สิ่งที่เกิดขึ้นย่อมดีเสมอ ผู้ใหญ่บ้านลาวว่า ลาวไล่ไล่ไล่ไป แล้วไล่ออกไปไล่ใส่รถใส่หยัง ลาวว่า สติกเกอร์อันเก่ายังบ่แกะออก อันเอฟซีก็คอมเมนต์ อารมณ์ดีบ่เฒ่าง่าย <laughs> แม่นอีหลี ผู้ใดก็บ่อยากเฒ่า ใส่แว่นแล้วเฒ่าทันที เห็นบ่เนี่ย <laughs> ใส่แว่นแล้วเฒ่าทันที แต่ว่าแว่นก็ยังสีจาบเด้ แว่นสีแดงบ่เด้พี่น้อง ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด <laughs> นั่นล่ะ โอ้ย เอาเข้าออก อัน ไปแม่น ไปเพิ่นก็ไปถ่ายรูปสติกเกอร์อันเก่า เอฟซีก็ว่าเอาออกแม่ เอาไว้เฮ็ดหยัง นักร้องเก่าเขาไปแล้ว เอาออก เอาออกนะ ผู้ใหญ่บ้าน โอ้ย ยากหรือบ่ออกจั่งซั้นสิ เอฟซีก็ว่าเอาไว้เฮ็ดหยัง ศูนย์ เห็นแล้วศูนย์น่ะแหม เห็นแล้วศูนย์ <laughs> ผู้ใหญ่บ้าน ลืม ลืมหยังสินะ เพิ่นก็เว้าไป ย่างดุยดุยดุยไปสั่งแม่ต้อย แม่ต้อยเอาออกเด้อ เอฟซีเขาบอกให้ออก สั่งทันทีเลยแหม ยะบ่ทันบ่เข้า เอฟซีเขาคอมเมนต์บูมบูมบูม เอาออก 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 เอาไว้เฮ็ดหยัง เสนียดจั่งซั้นจั่งซี้ แบบ โอ้โห เว้าบึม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  สรุปไปสั่งแม่ต้อย ขูดออกให้ได้เด้อ สี่คันนั่น เอฟซีเขาบอกแล้ว โอ้ย สั่งได้ใจ สายตาหนูสั้น 450 หยังนี่ ยังบ่ใส่แว่น ย่านเฒ่า ใส่คอนแทคเลนส์บ่หญิง ของพี่ตะกี้พี่อ่านหนังสือหลายเนาะ อ่านหลายเป็นบ้า <laughs> เรียนหลายเป็นบ้า อัน กะอันสั้นเด้ ตอนเรียนอันหนังสืออยู่นั่น สายตาสั้น บัดนี้เฒ่ามาสายตายาวแหม เออ บัดนี้ทั้งสั้นทั้งยาว บ่เห็นหุง ต้องใส่มาเบิ่งโทรศัพท์นี่ล่ะพี่น้อง เออ ก็เลยเป็นแนว <laughs> แม่ผู้ให้หัวใจมาบึมบึม แม่ผู้อย่ากดหัวใจหลาย แม่ผู้เดี๋ยวเฟซบล็อก เดี๋ยวเปลี่ยนเฟซเด้ <laughs> เออ ของลูกชายนั่นกดสติกเกอร์เป็นร้อยๆ โต แม่ผึ้งไล่แต่ละเทื่อแล้วกดเป็นร้อยโต ลูกชายมาเล่นโทรศัพท์แล้วบ่ <laughs> เมื่อเพิ่งพาลูกเพิ่งไปเอายา ยาสมาธิสั้น ยาเด็กน้อยออทิสติกอะแม่ เออ ยาหมดกระดื้อคือกันละลูกชายเพิ่งแน่ ตาตูบตาบวมตาเป็นหมีแพนด้าอยู่พี่น้อง เออ จักอีหยังมีเกล็ดหิมะ บุมบัมบุมบัม โอ้ย ข่อยมักหลาย เด้อเดียงดาง เด้อเดียง เด้อเดียง เด้อเดียงดาง จากไปแล้วเด้อ เว้าซ้ำนี่ล่ะ เขาสิรำคาญ สิเบิ่งผู้ใหญ่บ้าน 7 ล้านคนดื้อ อ่านหนังสือบ่อยมันสายตาสั้น เออ อีหลี บัดเบิ่งเข้ามาสายตายาวบัดนี้ เออ ยังลูก กินโกโก้หมดกะสิไป อ่ะ โดดดิ โดดมา มาโดดให้ดูหน่อย มาโดดให้ดูหน่อยเร็วๆ โกโก้หมดแล้ว เดี๋ยวหมาหน่อยมันสิโซ่ โซ่ลำสิ่งเด้อเดียงดัง ลำสิ่งฟ้อนเกี้ยว เด้อเดียงดัง เด้อเดียงเด้อเดียงเดียงดัง เด้อเดียงดัง เอ็นแอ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 น หลุดเลย แอนแบบน้องน้ำตาล เห็นว่าอันนี้ไม่เป็นแนวขัดผมดิ มันเป็นสายขนมิ่งบอกเขาเอิ้นขนมิ่ง แม่ผึ้งซื้อมาว่าสิมาแต่งใส่กระเป๋าจะสิแต่งใส่หยังสิใส่ขาดผมพูดเป็นผ้าพันคอ โอ้ วันนี้วันพุธสีเขียวนี่หว่า เราใส่เสื้อสีตามวันเด้อ เด้อเดียงดัง เด้อเดียง จากไปแค่นี้เด้อเด้อ ฝากเลยเด้อ โกโก้นาริตะ กาแฟนาริตะ ใครอยากได้อะไรก็สั่งได้เด้อ แค่นี้ละจ้า พรุ่งนี้จะพาลูกไปหาหมอ อาจจะเงียบหน่อยนะพรุ่งนี้นะ ใครสั่งของแม่ผึ้ง แม่ผึ้งส่งของให้ก่อนเด้อ ค่อยไป อยากกินกาแฟบ่ ได้กินของ ก็บอกว่าซื้อกล่องหนึ่งสักก่อน คุณแม่กะถ่าหกกล่องเลย บัดลูกกวน บ่ยอมไป มื้อนี้ลูกสิบ่กวนสิไปแล้ว เอ้า ใส่ มันจักนาที ข้อยก็อยากไปเบิ่งผู้ใหญ่บ้านแล้วไลฟ์สดโตเทื่อแล้วเคยขายของ ข้อยก็เป็นตัวแทนเนาะ ก็ว่าค้าเว้าอยู่นี่ ข้อยก็บ่ได้ขายของ หาลูกค้าให้แน่ ย่าหญิงเธอ อันทีมงานเธอหลายๆ นั่น มาซอยขายแน่ <laughs> มาซอยเอื้อยขายแน่ เอื้อยขายฝากร้านบ่ทันฟ้าแต่ยาก ยากแต่ลูกขายของนี่แหละ เอาซ้ำนี่ซะก่อน เอาซ้ำนี่ซะก่อน บายบาย โบกมือทักทาย บายบาย ทุกคนโชคดี สุขีหมั่นเสมอ มั่นเครือใหม่ ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มี บายบาย อย่าลืมกด อ่ะ ผู้นี้สิปิดคลิป เดี๋ยวมันไห้ โอ้ ฝนตก ฝนตก อ่ะ อย่าลืมกดไลค์อะไรลูก
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แม่ผึ้งสอนซาซ่า
นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
บาย จุ๊บจุ๊บ
เขาเล่นไลน์กันบอก เออ เอาปิด ปิด
เฮ้ย หนาว
อ่ะ ปิดคลิปให้หน่อย สวัสดีนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ ดึกๆ อาจสิมาไลฟ์มากหนาเด้อพี่น้อง โอ้ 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 นี่ตรงนี้ไหมลูก